สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับพบกับผมเต่านินจาครับทาง SSK TV วันนี้เราพบกันวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน 2568 ครับ เมื่อเช้านะฮะเราก็ไปทำภารกิจหลายเรื่องนะฮะ และก็เตรียมตัวนะครับวันที่ 28 ที่จะมีการชุมนุมใหญ่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกสีเสื้อเราไม่มีสีเสื้อแล้วฮะ ทุกดวงใจของไทยทั้งชาตินะฮะ จะชุมนุมใหญ่กันที่ อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิใช่ไหมครับ ด้วยเหตุดังกล่าวนะฮะเนื่องจากว่าจะมีการออกมากดดันพรรคการเมือง ที่ยังร่วมกับรัฐบาลโจรนะฮะ ที่เอาความรักของชาติของแผ่นดินไปให้กับศัตรู และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เปรียบเสมือนตัดหัวแม่ทัพ ของไทยเรานะฮะเอาไปให้กับศัตรู นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการขบฏในราชอาณาจักรและเป็นการกระทำที่เป็นไส้ศึก อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะฮะว่าให้ประเทศไทยในระวังนักการเมือง ที่จะเป็นไส้ศึกให้กับฝ่ายตรงข้าม ไม่ว่าทางฝั่งพม่าหรือทางฝั่งเขมรก็ตามเสร็จแล้วสิ่งที่ผมเต่านินจาได้คาดการไว้ได้บอกไว้ นะตามหลักฐานตามข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ย ในที่สุดก็เป็นจริง ผู้นำระดับรัฐบาลเลยเป็นไส้ศึกเสียเอง ด้วยเหตุดังกล่าวนะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกหมู่เหล่า <coughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต้องกราบคารวะนะฮะกลุ่มแกนนำทุกกลุ่ม40กว่าท่านที่ได้ประชุมกันเมื่องวดที่ผ่านมา เรายังไม่สามารถที่จะไปร่วมได้อันเนื่องมาจากอยู่ไกลนะฮะแล้วก็ยังไม่มีการปักหลักค้างคืน ยาวนะฮะ อาจจะเป็นช่วงฤดูฝนด้วยก็อาจจะเป็นได้นะครับ เราก็จะทำภารกิจควบคู่นะครับคือวันที่ 28 เวลา 9:30 น.กระผมเต่านินจาและทีมงานของผมเนี่ยนะฮะ ก็จะไปยื่นหนังสือนะครับ แจ้งความ ดำเนินคดีกับนายกรัฐมนตรีนะคือคุณแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งนะฮะ ที่ทำตัวเป็นไส้ศึก ถึงแม้จะออกมาขอโทษขอโพยก็ตามแต่การกระทำนั้นเน่ยเป็นการกระทำที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้แล้ว นะด้วยเหตุดังกล่าวจึงต้องบีบ ให้ลาออกหรือไม่ก็ยุบสภา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะบรรดาพรรคการเมืองที่ยังเกาะติดพายเรือให้โจรนั่งพายเรือให้คนที่จะทำลายชาติทำลายแผ่นดินนั่งเนี่ยนะ ตราหน้าไว้เลยครับ สมัยหน้าบรรดาพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะฮะกำจัดออกไปให้สิ้นจากแผ่นดินไทย และในขณะเดียวกันก็ อยากจะบอกว่าพรรคการเมืองใดก็ตามที่คิดคดทรยศต่อชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะยกเลิกม.112 นะฮะทำลายสถาบันก็ ให้กำจัดเสียนะ แล้วก็ให้ท่านดูเป็นตัวอย่างว่าเนี่ยถ้าท่านเลือกพรรคการเมืองด้วยเงิน ท่านเลือกพรรคการเมืองด้วยกระแส ในที่สุดคนเหล่านี้ก็เข้ามาทำลายชาติเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้านิยามคำว่าหาคนดีไม่ได้ ท่านก็ดูว่าคนที่อาสาเข้ามาเป็น ตัวแทนของท่านเนี่ย ในขณะที่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรเลยเนี่ยนะเขาได้ดำเนินการช่วยเหลืออะไรบ้างนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นวันนี้ผมถึงจะมาพูดถึงอำนาจอธิปไตยให้ฟังสักนิดหนึ่ง เพื่อกระตุกต่อมสำนึกของพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะฮะเนื่องจากว่าผมได้บทความมา2บทนะฮะจากอำนาจอธิปไตยแล้วก็เดี๋ยวอีกบทหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการ ที่จะสร้างพลังบุญให้กับประเทศชาติ อำนาจอธิปไตยแต่เดิมนะเป็นของสถาบันพระมหากษัตริย์ ปัจจุบันอยู่ในมือของคณะผู้ปกครองประเทศนะ ประชาชนในประเทศไม่เคยได้ เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเลย นั่นก็หมายถึงว่าแต่เดิมเป็นของพระมหากษัตริย์ ต่อมาได้ให้อำนาจของประชาชนกลุ่มหนึ่งนะฮะที่อ้างว่าเป็น คณะนะ เข้ามาปกครองประเทศ แต่อำนาจอธิปไตยตรงนี้จริงๆแล้วประชาชนไม่ได้อะไรเลยนะฮะ มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย เป็นความหลงผิดและเป็นความเข้าใจผิดอย่างมหันต์ ที่มีการสั่งสอนกันมาตั้งแต่เดิมว่า ในหลวงรัชกาลที่ 7 ได้สละอำนาจของพระองค์ท่านให้กับราษฎรโดยทั่วไป สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความเท็จ อย่างยิ่งเป็นการโกหกหลอกลวงโดยพวกขบฏ มาเป็นเวลานานร่วม 93 ปี บ้านเมืองของเราปกครองด้วยระบอบเผด็จการที่สร้างขึ้นโดยพวกขบฏคณะราษฎร 2475 และประเทศไทยไม่เคยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย นี่คือความจริงที่พวกเราทุกคนต้องทำความเข้าใจ ให้ถูกต้อง การเลือกตั้งทั่วไปที่จัดให้มีขึ้นนั้นไม่ได้แสดงว่าประเทศเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย เพราะการเลือกตั้งทั่วไปเป็นเพียงพิธีการประชาธิปไตยเท่านั้น แต่ไม่ใช่มีการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย แต่การเป็นการปกครองด้วย คณะบุคคลกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่เข้ามาแสวงหาอำนาจและผลประโยชน์ ถ้าให้ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยต้องสร้างระบอบการปกครองตามแนวพระราชปณิธานของรัชกาลที่ 7 เท่านั้น จึงจะเป็นระบอบการปกครองประชาธิปไตยที่เหมาะสมกับสภาพของสังคมไทย เอกสารอ้างอิงพระราชบันทึก ของรัชกาลที่ 7 จำนวน 9 ฉบับ และพระราชหัตถเลขาพระ ราชสมบัติลงวันที่ 2 มีนาคม พ.ศ.
2477 ตรงนี้คนไทยต้องไปศึกษาดูครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามาหลงไหลได้ปลื้มว่านี่คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนจะเป็นใหญ่แท้จริงแล้วเราถูกหลอกทั้งสิ้น ถูกหลอกด้วยกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่ง ที่ตั้งตัวว่าทำอาชีพนักการเมือง หรืออาสาสมัครเข้ามาเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน เพื่อที่จะเอานโยบายนะของตนเองนั้นเข้ามาครอบงำประชาชน เสร็จแล้วก็พากันกอบโกยโกงกินสร้างความวิบัติชิบหายให้กับประเทศชาติบ้านเมือง ถ้าคนเหล่านี้มีจิตใจที่จะดำเนินการ ตามปณิธาน เกี่ยวกับเรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยจริงๆนั้นเนี่ยประชาชนต้องเป็นใหญ่ แต่คนเหล่านี้ เมื่อประชาชนออกมาร้องเรียนเนี่ยถ้าเป็นต่างประเทศหลายประเทศเนี่ยแม้แต่เสียงเดียวที่เขาออกมาเนี่ยนะรัฐบาลยังต้องฟัง แต่ของเราออกมาครั้งแล้วครั้งเล่ากระทำความผิดชัดเจนอย่างกรณีเป็นไส้ศึกให้เขมรอย่างนี้เป็นต้นนี่ถือว่าเป็นการขบฏระดับชาติ แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังลอยหน้าลอยตายังจะมีการปรับครม.เปลี่ยนแปลงนักการเมืองกลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มการเมืองที่ทรยศต่อชาติต่อแผ่นดินครับ นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วง นะครับและก็นี่คือสิ่งที่หลอกลวงโกหกประชาชนมาโดยตลอด ว่านี่คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยจริงๆแล้วไม่ใช่ เป็นการปกครองแบบอนาธิปไตยหรือเผด็จการในรูปแบบของประชาธิปไตยที่โกหกหลอกลวงประชาชนทั้งสิ้นนั่นเองครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ผมจะนำมาในวันนี้ก็คือ นะฮะ คำทำนายครับ พ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ ที่มีคำทำนายโบราณว่า นะฟังดีๆนะฮะ มีคำทำนายโบราณว่าในสมัยรัชกาลที่10ไทยจะเข้าสู่ยุคสิริวิไลบ้านเมืองจะเจริญมีประชาธิปไตยคนไทยจะร่ำรวยมีความสุขแต่ดูๆไปแล้วข้อเท็จจริงประเทศนี้ ยิ่งจะมืดมน ไร้ทางออกอึดอัดเลยไปถามพระอาจารย์สายวิปัสสนาท่านหนึ่งว่า ทำไมเหตุการณ์จึงไม่เป็นไปตามคำทำนายขอรับนะ หลวงพ่อได้ตอบว่าโยม ที่บ้านเมืองมันไม่ดีขึ้นเพราะคนไทยไม่ทำบุญให้บรรพชน รู้ไหมว่าวิญญาณบรรพชนไทยอยากช่วยคนไทยเหลือเกินแต่ไม่มีพลัง นั่นก็หมายถึงว่าคนไทยเอาแต่พูดไงฮะเอาแต่พูดเอาแต่วิพากษ์เอาแต่วิจารณ์ นะพอชวนทำนู่นนี่นั่นกลับไม่กล้าครับ นะครับนี่อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เสร็จแล้วก็ถามหลวงพ่อต่อไปว่าจะให้ทำอย่างไรเล่าพระคุณเจ้า หลวงพ่อท่านก็ตอบว่าอาตมาจะชี้แนะ ในวันที่ 23 มิถุนายน ปี 309 นะเป็นวันที่พม่าตีค่ายบางระจันแตก วีรบุรุษของไทยที่เป็นคนธรรมดาก็คือคนชนชั้นไพร่ <coughs> ได้สละชีพเพื่อปกป้องมาตุภูมิอย่างห้าวหาญยิ่ง แต่คนชั้นนายไม่ทุกข์ไม่ร้อน อยู่ในกำแพงพระนครอย่างขี้ขลาดตาขาว และเห็นแก่ตัว วิญญาณบรรพชนเหล่านั้นรอคอยให้พวกเราเติมพลังให้พวกเขา แล้วพวกเขาจะแสดงอภินิหารปราบปรามคนชั่วให้สิ้นไป ถาม เติมพลังอย่างไรขอรับ ให้แจ้งไปให้ทั่วในหมู่คนไทย ในวันที่ 23 มิถุนายนที่จะถึงนี้ วันนี้ 21 นะ พรุ่งนี้ 22 มะรืน 23 ให้ชักชวนกันไปทำบุญที่วัด วัดไหนก็ได้ที่สะดวก ใครอยู่ที่ไหนก็ทำที่นั่น โดยทำสังฆทานหรืออะไรก็ได้ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับวีรชนชาวบ้านบางระจันทุกๆคน รวมทั้งพระครูสิริธรรมโชติ นายแท่น นายจัน ขุนพันธ์ ขุนสัน พันเรือง ใครต่อใครยิ่งถ้าท่านได้บวชพราหมณ์ ถืออุโบสถศีลนั่งสมาธิได้ยิ่งจะได้กุศลแรงกล้า จะทำให้วิญญาณของท่านเหล่านี้มีพลังดุจเทพ เขาจะมาช่วยให้ไทยมีคนดีๆ มานำคนไทยเปลี่ยนแปลงบ้าน เปลี่ยนแปลงเมือง ให้แจ้งคนไทยให้ช่วยกันนะ โยมกุศลแรง ครับ ถ้าท่านเห็นด้วยโปรดส่งต่อต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับ ที่ผมอยากจะบอกในวันนี้ว่า ท่านคิดเห็นอย่างไร ข้อที่หนึ่งนะ วันที่ 28 ร่วมกันนะไปแจ้งความดำเนินคดีนะกับอุ๊งอิ๊งหรือนายกรัฐมนตรีไทยฐานขบฏนะไส้ศึกทำลายชาติ แบบฟอร์มผมส่งไปให้แล้วนะครับ ถ้าท่านคิดว่าท่านจะช่วยประเทศชาติกันจริงๆ ท่านจะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะกำจัดมารหรือโจรในคราบของนักการเมืองจริงๆ ต้องลุกขึ้นมาครับนะครับ กับข้อที่สองในวันที่ 23 ร่วมกันครับ ใครมีบ้างมีมากมีน้อยไม่สำคัญ รวมพลังกันนะ ต่างคนต่างไปก็ได้ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมด้วย เราไปทำสังฆทาน เพื่อที่จะแผ่บุญส่วนกุศล ไปให้กับนักรบค่ายบางระจันทุกผู้ทุกคนทุกผู้ทุกนาม เพื่อเป็นการเสริมสร้างพลังบารมีให้กับเขาเหล่านั้น ให้กับดวงวิญญาณบรรพบุรุษของเราเหล่านั้น เพื่อที่จะเป็นพลังในการที่จะปกบ้านป้องเมืองทำแค่สองอย่างนะครับพี่น้องครับ ไม่ใช่เอาแต่พูดนะ เวลาพูดโอ้โหพูดมากเหลือเกินน่ะรู้นั่นรู้นี่รู้นู่นเอาอะไรต่ออะไรมาลงไลค์ลงแชร์กันแต่เวลาชวนทำจริงๆไม่มีใครขยับเลย นี่ไงคือต้นตอของความพินาศชิบหายที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองในขณะนี้ เพราะประชาชนเอาแต่พูดแต่ไม่กระทำ และในทางตรงกันข้าม ผมเห็นภาพนายกไปอุบล ก็ยังมีคนเฒ่าคนแก่นะที่ไร้สติปัญญา นะแก่ฟักแก่แฟงแก่แตงแก่เต้ายังเข้าไปโอบเข้าไปอุ้มเข้าไปคาดพระขาวม้าให้กับนายก ทั้งที่เขากำลังจะทำลายพวกมึงอ่ะที่อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ย เขากำลังทำลายแม่ทัพ นะถึงขนาดบอกว่าแม่ทัพภาคสองเนี่ยเป็นคนละพวก กับเรา เราของเขาคือหมายถึงว่าตัวนายกกับ ฮุนเซน เห็นไหมครับแค่นี้คนไทยยังไม่สำนึก แล้วมึงจะออกมาร้องโวยวายหาส้นมือส้นตีนอะไรกันเล่า นะถ้าแค่นี้ยังคิดไม่ได้ ใช้หัวส้นตีนคิดยังคิดไม่ออกเนี่ยนะ มึงก็รอวันพินาศชิบหายก็แล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเต่านินจาออกมาพูดแค่นี้แหละครับนะ ส่วนใครจะคิดอย่างไรก็เรื่องของมึง กูแม่งเหนื่อยว่ะ นะกูบอกมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วกูก็เห็นเนี่ยแม้แต่กลุ่มในกลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์คนเป็นร้อย ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นแม่งมีใครกระตือรือร้นที่จะทำเหี้ยหาเหวอะไรเลย แล้วมาอยู่ในกลุ่มกันทำเหี้ยอะไรไม่พอใจออกไอ้เหี้ยกูไม่สนหรอกนะไม่มีกลุ่มกูก็ทำอยู่แล้ว แต่กูให้เกียรติไง เป็นการวัดน้ำใจว่าเฮ้ย ดูที่ว่าคนไทยเนี่ย มันจะรักชาติจริงไหมแต่สรุปแล้ว 99% แม่งรักแต่ปากว่ะนะ มันไม่รักจริง และก็ไม่กล้าขี้ขลาดตาขาว ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พูดมากกว่านี้เดี๋ยวอารมณ์ขึ้นมากกว่านี้มันก็จะแรงมากกว่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ